ต้อนรับเข้าสู่ room tour นี่นะคะเป็นบ้านที่เราเซ็นเช่าไว้อยู่ เรียนที่มหาลัยฉงชิ่งหรือที่จีนนะคะเช่าจ่ายค่าเช่าอะไรอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวจะมาสรุปราคาเรื่องราคาให้ฟังกันนะคะในท้ายคลิปเลยเราก็ไปดูกันว่า room tour ของเราจะมีห้องหน้าตาเป็นไงอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราเพิ่งกินข้าวกันเสร็จแต่งก็เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปเป้าเต้านะคะ หรือว่าลงทะเบียน เพื่อแบบว่าเปิดเรียนการศึกษาปีที่ 3 นั่นเองนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าเราเป้าเต้ายังไงเป้าเต้ายังไง แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะพามาให้ทัวร์ห้องนี้กันนะคะ ก็คือต้องเกริ่นก่อนว่าตอนนี้เราเรียนอยู่ที่ ปีการศึกษาปีที่ 3 นะคะที่ม西南大学หรือว่าม Southwest University นะคะ ก็ เราเคยมาที่จีนตั้งแต่เดือนมีนาก็คือ เปิดภาคเรียนที่ 2 ของปี 2 ใช่ไหมคะ เราก็เพิ่งเรียนจบ แล้วก็เพิ่งปิดเทอมไป แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปิดเรียนปีที่ 3 นั่นเอง เราก็เลยต้องไปลงทะเบียนรายงานตัวที่มอนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูว่าที่จีนเนี่ยเขาเปิดลงทะเบียนยังไงก็คือเขาจะให้เวลาลงทะเบียนคือวันที่2กับ 3 นะคะ ก็คือเมื่อวานกับวันนี้คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ เราเลยเลือกจะไปวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปซื้อประกันอีกประกันสุขภาพอีกก็เลย รวดทีเดียวก็คือไปวันนี้เลยไปกดตังค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ ไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง ติดตามกันด้วยค่ะ
เดินมาแล้วนะคะ ก่อนเราจะเข้ามอเราก็ต้องสแกนใบหน้านั่นเอง ก็จะเป็นระบบแบบ ที่มอ ที่จีนตอนนี้เขาทำกันนะ คือแบบว่าสแกนเข้าหน้า สแกนหน้าเข้า แบบนี้อ่ะ นี่ผ่านแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าถ่ายทันเห็นหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้แดดร้อนมาก เดินไปที่คณะนะคะ เพื่อไป เอาก้าวนั่นเอง
นี่นะคะทุกคน เพิ่งซื้อประกันไป 400 หยวน 2,000 บาทไม่เป็นไร ความมั่นเราก็จะไม่มั่นต่อแล้ว คือว่า ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็ มานั่งกิน ชา ที่ล่างคณะ โอ้เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป กลับบ้านแล้วก็ไปรีวิวบ้านเนี่ย ค่ะเราก็ตั้ง
เสร็จแล้วนะคะ
对，他们跟我要那个保险单。
นี่มัน
嗯，对，然后他叫我给他看证明单。
เอาอย่างไร เรากำลังจะกลับบ้านไป room tour กันนะคะเจอกันค่ะ
เราเป้าเก้าเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะมีอันนี้ให้ มีสมุดเล่มนี้เขาเรียกว่า เสือชงเจิ้งนะคะอุ้ย ใช่แล้วก็ จะได้ปั๊มตรงนี้ ปี1ปี2แล้วก็ปี3นั่นเองก็จะได้ปั๊มเราก็ต้องไปเป้าเก้าทุกปีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เล่มสวยเหมือนกันนะ จะมีประมาณนี้ จากคณะเราเดินมา นอกประตู5ก็สั้นเอ้ยสั้นยังใกล้นิดเดียวนี่นะคะแล้วก็สแกนหน้าเสร็จแล้ว แล้วเราก็เดินออกมาเลยก็จะมีเป่าอันอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่ห้าเหมินนะคะคือประตู5นั่นเอง ใช่ หอเราอยู่ตรงนู้นบ้านเราอยู่ตรงนู้นนะคะเดินมาใกล้นิด <laughs> เราหาหอได้ดีไหม ก็ดีอยู่ใกล้มอเดินมาก็นิดเดียว อันนี้เรากำลังข้ามถนนนะคะต้องระวังด้วย ที่นี่ค่อนข้ามถนนค่อนข้างจะอันตรายนิดนึง เพราะเขาไม่มีไฟแดงไฟเขียวให้เรา เราต้องเสี่ยงดวงเอง <sighs> เดี๋ยวเราแวะเช้าชื่อแป๊บนึง ขนมที่ชอบกิน5 หยวนนะคะ กินอะไรไปค่ะกรุบกรุบกรุบดี มีน้ำมีขนม ตอนเราผ่านร้านดอกไม้อีกแล้ว แล้วเจ้าของร้านจำฉันได้เพราะฉันซื้อมาบ่อย เขาก็เลยให้ดอกไม้ฉันมาให้ดอกบัวมาค่ะ ทุกคนเราไปซื้อขนมก็ได้ดอกไม้มาเป็นดอกบัว คนจีนเขานิยมกินอันเนี้ยกันอะเขาเรียกว่าอะไรที่มันอยู่ในฝักบัวเขาเรียกว่าอะไรราก เม็ดดอกบัวเหรออะไรไม่รู้เดี๋ยวไปหาชื่ออีกรอบนึง ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปทัวร์บ้านกัน เดี๋ยวไปดูกันว่า อันนี้คือส่วนกลางนะคะ ส่วนกลางสวยไหม ไปทางเดินอย่างนี้ ก็จะมีทิ้งขยะตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวบ้านข้างบนกันเลยค่ะ บ้านกันนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะทำการ room tour บ้านเราหรือว่าห้องของเรานะคะ ที่เราเช่าอยู่ เพื่อเรียนที่มอฉงชิ่งที่จีนนะคะก็คือมอซีนาตาเฉียนเองคือ จากที่เราถ่ายคลิปเมื่อกี้ก็คือจากประตู 5 ถึงมาตรงนี้มันก็ไม่ได้ไกลมาก คือพอเดินได้ประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ขึ้นมานะคะแล้วก็จะ room tour ให้ดูกัน อะไรนี้ก็เป็นประตูคือประตูบ้านของเรานะคะ เป็นระบบแบบนี้ ประมาณนี้มันจะล็อกให้เองนะคะนี่ก็จะเป็นที่เปิดไฟ นี่ก็จะเป็นโซน เก็บรองเท้า หรือว่าใส่รองเท้านะคะ ก็อันไหนที่เป็นบูทอะไรอย่างงี้ใส่ไปได้ใส่ไปข้างนอกตรงนี้ นี่ก็จะเป็นของเพื่อนเรา เป็นรูมเมทของเรา3คนนะคะ3ห้องก็เลยเหลือนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ ถุงดำ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ <laughs> เรียวมากไม่จัดอะไรแล้วแหละ แต่นี่ก็จะเป็นแบบว่าวางกุญแจใช่ไหมก็เป็นดอกไม้ นี่ก็จะเป็นแผ่นเสียงนะคะไว้แต่งบ้านแล้วก็เราเพิ่งมาซื้อ ไปร้านดอกไม้มาเขาให้ดอกไม้มานะคะ เป็นดอกบัวนั่นเองแล้วก็เดี๋ยว เราจะเติมน้ำเสร็จจากกันใครชอบ ก็ถ้าถัดจากประตูใช่ไหมคะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวโซนนี้นะคะและนี่ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะนี่ก็จะเป็นโต๊ะ อาหารที่ก็ใหญ่อยู่ แต่ก็กินได้ประมาณ5 ถึง 6 คนเก้าอี้ก็จะมีประมาณ5จะมีโคมไฟกินข้าวเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู ปั๊มปั๊ม ประมาณนี้นะคะ จะเป็นโคมไฟที่กินข้าวแล้วก็เครื่องอะไรไม่รู้ที่ของเจ้าของบ้านนะคะ เดี๋ยวมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะ รูมเมทของเราเราทำอาหารอยู่ <laughs> ไปสิ เห็นไหมก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ รูมเมทเราหิวอาหารไทยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ รู้เลยว่าห่างจากบ้านมานานก็เลยต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเตาแก๊สใช่ที่ทำอาหารก็ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ยังเป็นแบบเตาอย่างนี้อยู่แล้วก็จะมีเครื่องดูดอากาศในตัวนะคะ จะเป็นประตูแบบนี้ นี่จะเป็นของรกนิดนึงก็คือ ไม่จัดไม่ทำอะไรเลย เพราะว่า ก็อยู่กันแบบนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของต่างๆนานานะคะ เก็บจานนี่ก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน ก็ไม่ได้แคบนะ ถูกไหม
กว้างกว้าง
ก็กว้างอยู่นี่ก็ ยืนได้อยู่หลายคนก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าห้องสำหรับ ซักผ้า ก็ได้ แต่ว่าก็จะมีตู้เย็นอยู่ด้วย เปิดไฟก่อน จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ซักผ้าไว้ซักมือนะคะ หรือว่าทำอย่างอื่นก็ได้ นี่ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นทำน้ำร้อนเวลาแบบอากาศหนาว เขามีแอร์ให้ด้วยแต่เราไม่ได้เปิดไม่ได้ใช้นะนี่ก็จะเป็นเครื่องซักผ้า แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเอาไว้ซักผ้าของเราแล้วก็ของรูมเมทนะคะ นี่ก็จะเป็นระเบียงหน้าต่างก็เปิดได้ เอาไว้ระบายอากาศอะไรแบบนี้ แต่ไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นแก๊สนะคะ แบบเอาไว้ทำน้ำร้อนมั้งอะไรไม่รู้ อันนี้จะเป็นหม้อหุงข้าว อย่างแรกเลยคืออยู่กัน3คนแต่หม้อหุงข้าว2อัน อยู่กันแบบ เปลืองไฟนะคะทุกคนนี่จะเป็นเครื่องอบจานของฝั่งตรงของเจ้าของห้องเขาให้มาอยู่แล้วนี่จะเป็นกระเป๋าที่เราจะต้องทิ้งแต่ยังไม่ได้ทิ้ง ตรงนี้ก็สามารถ แขวนผ้าได้เพราะว่าทางนี้ก็มีหน้าต่างให้ตากถ้าที่แขวนตรงนั้นมันเต็มนะคะนี่ก็จะเป็นตู้เย็น ตู้เย็นก็ใหญ่อยู่ ก็จะมีของนะคะก็จะลงนิดนึงก็แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาหารไทยอะไรก็ไม่รู้ ก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะนี่จะเป็นตู้เย็นแล้วก็นี่จะเป็นช่องฟรีซ ไว้ใส่ของสดอะไรอย่างนี้ ก็อยู่ได้นะคะ3คนก็พอดีเลย ก็ไม่ได้ขาดไม่ได้เหลือหรือว่าอะไรนะคะก็ส่วนของห้องนี้ก็โซนนี้ก็เสร็จแล้วก็กว้างอยู่นะมันก็ได้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่ทะลุกับห้องน้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องอื่นๆกันเลยไม่ได้แคบนะทุกคน ขอปิดไฟก่อน นี่ก็จะเป็นห้อง ครัว ต่อไปนี้ก็จะเป็น ห้องนอนนะคะ อีก3ห้อง แล้วก็รวมห้องน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดู ห้องกลาง เริ่มห้องกลางก่อนเลยไหม เริ่มห้องกลางก่อน ก็ห้องกลางก็จะเป็นโซฟาใหญ่ ทั้งหมด3ตัวนะคะ วางกันแบบนี้แล้วก็มีหมอนให้ นั่งได้โอเคเลยแบบจะมีแอร์สำหรับห้องรับแขกหรือว่าห้องตรงกลางนะคะ คือแบบว่าเปิดได้ทั่วถึงห้องรวมเลย แล้วก็จะมีโต๊ะ เป็นโต๊ะแก้ว โต๊ะใสๆอย่างนี้นะคะ ก็วางของได้ใส่ของ แล้วก็จะใส่แบบ พวกแมปอะไรอย่างนี้ไว้ หนังสือบ้าง เผื่อเพื่อนมา แล้วก็มานั่งเล่นได้นะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของ ทีวีนะคะ หรือว่า ตรงข้ามกับโซฟา ก็ มันก็จะเป็นของตกแต่งที่เราแต่งไปเรื่อย ยังจัดไม่ค่อยเสร็จ นี่จะเป็น Wi-Fi นะคะ ซื้อ Wi-Fi มาติดเอาไว้ใช้ นี่ก็จะมีกระจก แล้วก็มีตู้เก็บของเยอะเหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็ออกไปก็จะเป็นระเบียงเลยนะคะ นี่ไงที่เราอยากจะบอกว่าเนี่ยเอาไว้ ตากผ้า นะคะ คือระเบียง อะไรไหมทุกคน นี่คือวิวบ้านเราเอง เป็นยังไงครับ วิวสวยไหม อยากจะนำเสนอมากคือวิวด้านนอกตรงนี้ค่ะ วิวสวยมาก มันคือระเบียงหรือว่าระเบียงที่เขาเอาไว้ตากผ้านะคะ ตากผ้าข้างบนตรงนี้ เห็นไหม เราก็จะเอาผ้าขึ้นไปแขวนข้างบนเพื่อตากผ้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หน้าต่างหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าประตูระเบียงเพื่อให้ออกมาข้างนอกนะคะ ก็ รั้วก็สูงอยู่นะใช่ปะแต่วิวสวยมากชอบมากยิ่งแบบอากาศเย็นๆหรือว่าแดดออกก็คือแบบ แสงสวยเหมือนตอนนี้ เลย เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวบ้านนะคะ นอนได้สบายเลยทุกคนดูดิ นี่ ไม่ได้ค่ะด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ห้องกันเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำห้องใจ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ แบบไหน ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราต้องชินกับมันแล้วนะคะ ไอ้พวกที่เป็นโถแบบนี้ เป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมีโซนอาบน้ำเขาจะแยกแล้วก็เป็นแบบห้องน้ำมันก็จะเป็นกระจกกันกระจกกระจายแล้วก็ที่อ่างล้างหน้าได้ที่แขวนผ้าก็กว้างไม่ได้แคบนี่ก็จะนั่งสำหรับไว้ล้างรองเท้าหรือว่าแบบซักผ้าตรงนั้นประตูใดๆนะคะ แล้วก็ข้างๆตรงข้างห้องน้ำก็จะเป็น ตู้เก็บของนะคะใดๆแล้วก็ใส่ของเอาไว้ใส่กระเป๋าเดินทางใส่ผ้านวมผ้าห่ม ลิ้นชักอันนี้ก็จะเป็นถุงไว้ไม้นะคะ ที่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ทำไม นะคะ แล้วก็
ก็จะมีโคมไฟต่างๆ ใช้ได้เยอะอยู่นะ นี่จะเป็นยารวมก็ได้เลย ใครจะใช้ก็ใช้นะคะ ก็จะเก็บของทั่วไปทิชชู่ใดๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องทั้งหมด3ห้องคือห้องนี้1 2 3นะคะ3ห้อง เรามาเริ่มห้องที่เจ้าของเขายังอยู่ก่อนเดี๋ยวเขาจะไปค่ะ คือห้องเรียกว่าห้องที่1ก็ได้มึง เขาจัดสวยมากทุกคนคือห้องมันสวยมากคือที่เลือกบ้านหลังนี้เพราะมันใหม่ ฮัลโหลคะเจ้าของห้อง <laughs> นี่จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะห้องนี้จะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็เตียงก็มีตู้ให้อันนี้เขาซื้อโต๊ะเพิ่มเอง เนาะ ก็ไม่ได้แคบ ก็โอเคพอดีเลยนอนแล้วก็เปิดไฟ สวยมาก ต่อไปห้องนี้ค่ะ ของห้องเราเขากำลังนอนอยู่ที่โซฟานะคะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เราก็เข้าไปก็ให้ดูคร่าวๆว่าเป็นห้องอย่างนี้เป็นห้องแบบแต่ห้องนี้จะไม่มีตู้เสื้อผ้านะเขาก็จะ ซื้อผ้าไว้ซื้อ ราวไว้แขวนเองอันนี้ก็จะเป็นตู้โชว์เขาจะมีดีหน่อยแล้วเขาจะมีโต๊ะ วางคอมวางใดๆ ก็โอเค ดีแต่ห้องนี้มีระเบียงอย่างชั้นหน้าต่างที่มันไปนอนนั่งได้นั่นแหละแต่ห้องเมื่อกี้เราไม่มีนะคะ ต่อไปก็ นี่นะคะ ห้องนี้เขาจะมีความพิเศษอยู่ที่ว่าเขามีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ ก็ให้ดูตรงนี้ก่อน ก็จะเป็น กระจกนะคะไว้ส่องแต่งตัวได้อยู่หลังประตูนะคะไว้ออก อันนี้ก็จะเป็นปาร์คเป็นสวีท พาไปดูห้องน้ำกันก่อนเลยห้องน้ำก็จะเป็น feel นี้นะคะก็คือ อย่างล้างหน้า มีโถส้วมนะคะแล้วก็ดีที่ว่ามันมีหน้าต่างให้ด้วยเวลาเข้าห้องน้ำก็สามารถดูชมวิวได้ตอนนี้แสงก็สวยมากตึกก็สวย ก็โอเคเลยมันก็แบบระบายอากาศใช่ปะนี่ก็จะเป็นที่แขวนผ้าเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรใดๆสวยแล้วก็ไม่ได้แคบนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนของเรานะคะอุ้ยของตกเยอะมาก เก็บของก่อนเอาใหม่ในส่วนถัดมาห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนของเรานะคะนี่ก็จะเป็นที่ สำหรับดูหน้าต่างระเบียงอะที่แบบเป็นที่นั่งระเบียงได้จะเป็นโซนเครื่องโต๊ะเครื่องแป้งแล้วตรงหน้าต่างของเรานะคะเขาก็จะมีให้อยู่แล้วสำหรับแต่ละชั้นเพื่อใส่ที่ม้วนผมหรือว่าของอะไรใดๆนะคะ ในนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะตู้เสื้อผ้านี้ก็จะใหญ่ เลยเพราะว่าเราของค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้า3ตู้ก็ใส่เสื้อผ้าทั้งหมดเลยนะคะ ก็อาจจะ ไม่ได้เปิดให้ ดูเยอะเพราะว่ารกมากนะคะก็จะมีแบบว่า เสื้อผ้าหน้าร้อนหน้าใจหน้าหนาวบลาบลาเราก็จะเก็บไว้ในนี้นะคะอันนี้ก็จะเก็บกระเป๋าเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นเตียงขนาดคิดว่าเป็น queen size นะคะแบบว่าหรือว่า king size หรือเปล่าก็คือมันนอนคนเดียวมันก็แบบ กว้างแล้วก็ใหญ่มากอะทุกคนคือไม่คิดว่าคนจีนเขาจะห้องมันก็เล็กอยู่แล้วแต่ว่าทำไมเอาเตียงใหญ่แต่คงจะเป็นห้องแบบว่านอนกัน2คนอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรานอนคนเดียวนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็น หัวเตียงของเราก็เก็บของเก็บ อะไรใด ๆ ก็จะมียาของสำคัญแล้วก็จะไว้ในนี้นะคะเราจะแต่งห้องด้วยดาว แล้วก็ส่วนที่เราชอบที่สุดตรงนี้นะคะ แสงกำลังสวยเลยทุกคน นี่ก็จะเป็น ที่เราเอาไว้ทำงานหรือว่าเอาไว้เขียนหนังสือนะคะ คือห้องอื่นเขาจะมีโต๊ะกันใช่ไหม อย่างห้องข้างๆก็จะมีโต๊ะ แต่ห้องเราไม่มีเนาะ เราก็ต้องซื้อโต๊ะมาเอง ก็เป็นประมาณนี้ เดินมาสู่ห้องนอนของเรา ก็เปิดไฟได้นะคะนี่จะเป็นไฟ อย่างนี้ ก็ ถามว่าชอบไหมชอบมากเพราะมันใหม่มากแล้วก็มันแบบดีอ่ะ คือมันห้องมันพอดีเลย มันมีสองห้องนะคะทุกคนอุ๊ยประตูปิดเองก็ลงเลยก็จะมีหน้าต่างเราชอบตรงนี้มากๆทุกคนที่มันเป็นแบบสำหรับนั่งแบบนี้ได้ แล้วก็เวลาเราถ่ายคลิปถ่ายอะไรแสงก็จะเข้ามาสวยมากตรงนี้เราก็ชอบมากๆเลยนะคะ ดูวิวข้างหลังสิตอนกลางคืนนี่ยิ่งสวยเลยทุกคนโคนรวมตัวของเราก็ มีแค่นี้แล้วก็เราจะมาสรุปเรื่องราคาหรือว่า ค่าเช่าของมันให้ฟังกันนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็บ้านหลังนี้นะคะเป็น อยู่ในหมู่บ้านชื่อหนึ่งเนาะเขาไม่บอกชื่อแล้วคือแบบว่าเขามีส่วนกลางมี security ที่ดีเขาเลยจะเก็บค่าส่วนกลางเราเริ่มที่ค่าส่วนกลางก่อนค่าส่วนกลางนะคะ ตกอยู่ที่149หยวนต่อเดือนนะคะ ที่เราจะต้องจ่ายกัน ก็อย่างที่2เลยนะคะ ห้องราคานี้ทั้งหมดนะคะ ค่าเช่าต่อเดือนคือ 2,500 หยวน หรือว่าตีไปประมาณ10,500 บาทนะคะ ก็จะเป็นประมาณ feel แบบว่า 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกตามที่เรารีวิวไปนะคะ ก็ห้องแต่ละห้องใช่ไหมก็จะแบ่งเป็น 3 ห้อง แล้วขนาดห้องจะไม่เท่ากัน เราเลยเวลาหารกับเพื่อนใช่ไหมเราก็จะไม่ได้หารราคาเท่ากันไปขนาดนั้น ก็คืออย่างเช่นห้องเราใช่ไหมห้องเราก็คือจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำในตัว เราก็จะ หารกันแบ่งกันนะคะ ในอีกราคาหนึ่งส่วนที่ห้องเพื่อนที่เขาไม่มีตู้เสื้อผ้าก็จะอีกราคาหนึ่งก็คือเราจะหารกันประมาณนี้นะคะ เพราะว่าห้องน้ำอะไรห้องแขกห้องรับแขกห้องครัวเราก็จะใช้ด้วยกันอะไรประมาณนี้ ก็เหมือนที่นี่นะคะที่ฉงชิ่งเขาจะต้องมีนายหน้าหรือว่าคนกลางนะคะ ในการเซ็นสัญญาหรือว่ารับรู้ว่าชาวต่างชาติจะมาเช่าบ้านอยู่ที่นี่ แล้วก็เรามาเห็นนะนักเรียนนะคะ ตอนแรกก็คุยกับฝั่งตรงหรือว่าเจ้าของห้องว่าเราเรียนอยู่ที่มอซีหนานใกล้ๆนี้เราเลยอยากจะมาเช่าอยู่ เรามีกัน3คนเป็น มีกัน3คนแล้วก็เป็นนักเรียนที่นั่นหมดเลยอย่างเงี้ยก็เลยมาขอลองแบบว่าคุยกันราคาเรื่องกันดูตอนแรกเขาให้ห้องนี้ประมาณ 2,700 หยวนแล้วเราก็ขอลดมาค่ะเจียมาเหลือแค่ 2,500 บาทนะคะเดือนละ 2,500 บาทนั่นเองก็ถือว่าราคาโอเคเลยสำหรับ3คนนะทุกคนห้องมันก็ใหญ่แล้วก็ใหม่มากเราแบบเราชอบตรงนี้มากๆก็ในส่วน เริ่มแรกในการเข้าอยู่นะคะ ก็จะจุกนิดนึงก็คือ เราจะต้องจ่ายค่ามัดจำนั่นเอง ค่ามัดจำก็คือค่ามัดจำล่วงหน้า 2 เดือนนะคะ ก็คือ 2,500 กับ 2,500 ก็จะเป็น 5,000 บาทนะคะ ที่เราจะต้องจ่ายก็คือค่ามัดจำใช่ไหม แล้วที่เนี่ยที่จีนอะในสัญญาที่เราเซ็นอะเราทุกๆเดือนเราต้องจ่าย ล่วงหน้า 3 เดือนก็คือเราต้องจ่ายไปล่วงหน้า 3 เดือนเพื่ออยู่ get ไหมคะ คือเหมือนมันก็เป็นสัญญาปกติของการเช่าคอนโดหรือว่าเช่าบ้านอยู่แล้ว แล้วตอนที่เราเริ่มแรกมาคือเราจ่ายหนักมากทุกคนเนี่ยจะค่ามัดจำค่าจ่ายล่วงหน้า 3 เดือนแต่มันก็มีค่าเท่ากันใช่เราก็เลยรวบรวมตังค์กับเพื่อนแล้วก็จ่ายไปแล้วก็ถึงได้เซ็นสัญญาย้ายเข้ามาอยู่ใน บ้านหลังนี้นะคะ ก็ตามคลิปที่เราต้องไปอยู่โรงแรมก่อนแล้วถึงจะไปเซ็นสัญญาคุยเรื่องสัญญาอะไรอย่างนี้ก็เซ็นชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาสัญญากับจงเจี้ยนะคะโคนหน้าตาสัญญาก็จะเป็นของอันนี้ค่ะ ต้าเจียเลยค่ะของปอนี้ที่เขาแบบว่าเป็นจงเจี้ยก็คือแบบว่าเป็นคนกลางที่ จะให้เจ้าของบ้านกับผู้เช่าเนี่ยแบบว่าได้เซ็นสัญญาร่วมกันเราก็จะได้เซ็นใบลักษณะแบบนี้นะคะเราก็ตกลงกับเขาว่าเราเช่าอยู่ปีนึงแต่ว่ามีแววว่าถ้าที่นี่เราอยู่เราโอเคเราอาจจะแบบเช่าจนกว่าจะเรียนจบเลยก็คือตอนนี้เราอยู่ปีถือว่าโอเคเลยนะทุกคนใช่คือที่นี่เขาแบบ ว่าอะไรก็คือเป็นแบบนี้หมดเลยก็คือจะสำคัญจะแบบ เซ็นสัญญาเลยอย่างเงี้ยคือเขาไม่ให้คนแบบเช่าง่ายๆอะไรประมาณนี้หนูคิดว่านะแต่ว่าไม่ยุ่งยากค่ะถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วน้องๆคนไหนอยากจะอยู่หอนอกหรือว่าหอในก็เลือกดูได้เพราะว่าทุนของเราเนี่ยเป็นทุนที่ไม่สามารถอยู่หอในได้ต้องอยู่หอนอกเท่านั้นเราก็เลยมาหาหอนอกอยู่กับเพื่อนๆที่ทุนน่ะก็อยู่หอนอกเหมือนกันเราก็เลยได้บ้านหลังนี้มานะคะ เอาละค่ะก็คลิป room tour หรือว่าทัวร์บ้านของเราที่จีนในวันนี้ก็เสร็จลงแล้วนะคะก็ถ้าคลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆที่เรายังตัดและยังไม่ได้ลงอีกเยอะมากเลยรอติดตามมาเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เราเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเย้